หนึ่ง สอง สาม สี่
จักหน่อยแต่ว่าแพ้ทุเรียน ทุเรียนเพิ่นกินแพงกว่าได้เพิ่นก็กินทุเรียน แตงโมก็ราคาถูก โลละห้าบาท
เติมดอกติเติมดอก
ไม่ไหวแล้ว มันก็อาทิตย์ละเที่ยวอาทิตย์กว่าต่อเที่ยว
ตาไปเบิ่งจากความใน YouTube เด้อบัดนี้ เดี๋ยวสิไปอยู่
ก็มาตายมาสิกินทุเรียน
คนกินของที่เรื่องทางที่บ้าน
เขาตาย
โลละร้อยห้าสิบ
เดินตลาดก็มีดูเดินตลาดแตงโมตลาด
แตงโมดองสมบูรณ์
นี่พันธุ์ไหนครับ
พัทยาครับ
ต้นยา
แดงดีครับ หวานกรอบ จอลูกละยี่สิบบาท มันก็ขายขึ้นกับบวกค่าน้ำมันน้ำมันเขาสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเขาจะขายเบิด ก็บ่ค่อยเป็นได้ครับเพราะว่ามัน โควิดเขาครับ ผู้ใดกับว่ากล้าออกตลาดตลาดกับปิด ปิดแล้วก็มันขายยาก ทั้งแรงไก่ทั้งน้ำมันหลายกับ เริ่มแย่เราทุกมือแล้วครับราคาก็ถืออยู่ครับว่ามันขายยากเพิ่นก็ลดลงให้อยู่ เพิ่นลดลงให้อยู่ครับ ไปเรื่อยๆครับ แต่พ่อได้สินอยู่ในกินในลูกค่าลูกเลี้ยนครับงวดรถแล้ว ปกติขายดีอยู่ครับขายได้เยอะ
ก็สามารถยึดเป็นอาชีพหลักกันบ่
ครับ มันคนกับพวกใครออกมาซื้อหลาย เพราะว่ามันนั่น ย่านโลกเนาะครับ ผู้ใดของกับย่าน จอดอยู่ไกลคนกับว่าได้จอดน้ำหอมใหม่หอมหยังยังได้ขาย ขายเป็นลูกเป็นหยังไป ขายตรงบ่ได้ บ่คุ้มค่าน้ำมัน
สรุปว่าโควิดมาเป็นในบรรยากาศการขายแตงโม
เงียบเหงาครับ คนย่าน มันก็ต้องเป็นต้องเฮ็ดว่าบ่มี แน่เฮ็ดเด้ นี่ครับนี่วัดสยางนี่ นี่ไฟแนนซ์นี่ธกสนี่สหกรณ์ มันสิบิดโควิดรอบสามบ่นี่มันสิบ่ตายติ